ต้องไปฉี่ข้างๆสนามบินนะ มันทนไม่ไหว กั้นไม่อยู่ ปวดทรมานมาก ผมชื่อนิคม อายุ 82 ปี การเริ่มแรกมันฉี่ไม่ออก ปวดมาก เบ่งก็แสบ วันหนึ่งประมาณ โอ้โห เป็นสิบๆ ครั้ง ยิ่งตอนกลางคืนนี่แทบไม่ได้นอนเลย มันฉี่บ่อย แต่ก็ฉี่ออกนิดเดียวนิด มันออกกระปิดกระปอย เวลาเดินทางไกลต้องแวะปั๊มบ่อย แทบทุกปั๊ม บางครั้งไม่ทันถึงปั๊มก็ต้องจอดรถข้างทาง มันฉี่ มันปวดแล้วมันกั้นไม่อยู่ แล้วก็ปวดมาก เคยครั้งไปส่งหลานที่สนามบินพิษณุโลก ต้องไปฉี่ข้างๆสนามบินนะ ทั้งๆที่มันไม่มีห้องน้ำ ก็ต้องไปบังรถฉี่ มันทนไม่ไหวจะเข้าไปในห้องน้ำในสนามบินก็ไปไม่ได้ ไปไม่ทัน มันกั้นไม่อยู่ ปวดทรมานมาก พอไปตรวจกับหมอ หมอบอกว่าเป็นต่อมลูกหมากโต หมอก็จัดยามาให้ทาน แต่มันก็ไม่หาย ทานมาประมาณเกือบ 4 ปีอะ ก็ฉี่ ก็อย่างเงี้ยบ่อยเรื่อย ไปเรียกว่าไปต่างจังหวัดไม่ค่อยอยากไปอะ บางครั้งก็ต้องเนี่ย มันต้องจอดกลางทางอะ มันไม่มีปั๊ม กินยาโรงพยาบาลเนี่ยมา มันไม่ดีขึ้น พอดีก็ไปเจอเพื่อนอีกคนเขาบอกว่ามีนู่นยาคลินิกที่พิษณุโลก มันดี ก็ลองไปก็ไปดู กินวันละ 1 เม็ด แต่มันก็ยังฉี่บ่อย นอนก็ไม่ค่อยหลับ บางคนก็จะตื่นด้วย มันปวดฉี่ ลูกก็ส่งยาตัวนี้มาให้ลองกิน กินวันละครั้ง ครั้งละ 2 เม็ด วันละ 3 ครั้ง ฉี่ไม่ขัดแล้วมันฉี่คล่อง ฉี่ได้คล่อง ฉี่ออกเยอะ แล้วก็มันไม่ฉี่บ่อย เดี๋ยวนี้ประมาณ 3 ครั้ง อย่างมาก 3 ครั้ง 2 ครั้งเนี่ยเยอะ สองก็นอนได้ยาวนะ นอนได้นาน ตื่นเช้ามาก็ดี เพราะมันนอนได้เยอะอะ ดีขึ้น การแสบอาการอย่างนั้นไม่มีละ ไม่ต้องออกแรงเบ่งละ ยาตัวนี้ดีกว่า ดีกว่าโรงพยาบาล มันคล่องกว่า และฉี่ออกมาได้เยอะ ได้มากกว่า ไม่กระปิดกระปอย พอนอนได้มากก็สดชื่น ก็ร่างกายก็ดีขึ้น ตอนนี้ก็กระปรี้กระเปร่าดี ทำงานได้ ไปโน่นไปนี่ได้ นี่ปวดแล้วเรายังนอนอยู่เนี่ย ยังขี้เกียจลุก มันก็ยังอยู่ได้ กินครั้งแรกอาทิตย์นี้กินไป 5 วันก็ดีขึ้น มันก็กั้นได้ ฉี่ได้คล่อง ฉี่ออกมาได้มาก มันก็สบายอะ เนื้อตัวมันก็เบาดี มันก็ไปฉี่ทุกวันก็ฉี่ได้เยอะเนาะ มันไม่ต้องกั้นต้องอะไร มันออกมันเองอะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวก็ปวด เดี๋ยวก็ปวดอยู่งั้นอะ นี่มันก็ไม่ค่อยปวด คนเป็นต่อมลูกหมากโตเนี่ย ไอ้ฉี่เนี่ยมันทรมาน มันปวด ก็ไปกินยาโรงพยาบาลเนี่ย มันก็ยังไง มันก็แค่ทุเลาไป มันไม่ดี มันเหมือนอย่างเงี้ย อันนี้กินเข้าไปแล้ว การมันไม่เหมือนกัน การฉี่การอะไรมันก็คล่อง ฉี่ออกมาได้เยอะ ดีกว่ากันมาก ก็นอน ถ้ากลางคืนก็นอนได้ยาว นอนได้นาน มันก็ดีขึ้น ร่างกายมันก็ดี ก็ถ้าคนที่เป็นอย่างเงี้ยก็น่าจะมาลองกินดู น่าจะมาลองกินดู ยาตัวเนี้ยดี ดีจริงๆ
มั่นใจได้ว่าเราได้รับมาตรฐานจาก อย. คุณภาพ GMP สากล และ HACCP สำหรับการผลิต สเปิร์ก 1 กล่อง 30 เม็ด ราคาแนะนำจากปกติ 1,690 บาท วันนี้พิเศษเพียง 1,250 บาท โปรโมชั่นสำหรับลูกค้าวันนี้ สเปิร์ก 3 กล่อง 90 เม็ด แถมฟรี 1 กล่อง 30 เม็ด ราคาแนะนำจากปกติ 5,000 บาท วันนี้พิเศษเพียง 3,750 บาท จัดส่งฟรี เก็บเงินปลายทางฟรี สนใจสอบถามสั่งซื้อได้ที่ 02 026 3472 หรือกดปุ่มส่งข้อความตรงนี้เลยครับ